กรมวิทยาศาสตร์บริการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมจัดสัมมนาถอดรหัสเฮลท์แคร์ไทยก้าวสู่มาตรฐานสากล โดยมีนายองค์อาจปัญญาชาติรักษ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมเป็นสักขีพยานการลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างกรมวิทยาศาสตร์บริการที่ร่วมกับ สิบห้า หน่วยงานเพื่อร่วมยกระดับโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพของประเทศด้านนวัตกรรมทางการแพทย์โอกาสนี้นางสาวนิสากรจึงเจริญธรรมอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการได้กล่าวว่าในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ทางกรมวิทยาศาสตร์บริการและเครือข่ายได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาอุปกรณ์ทางการแพทย์จึงทำให้เกิดงานวิจัยและการพัฒนาอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆโดยนอกจากการวิจัยและพัฒนาแล้วทางกรมวิทยาศาสตร์บริการยังต้องการที่จะผลักดันอุตสาหกรรมทางการแพทย์สู่การผลิตในเชิงพาณิชย์จึงจำเป็นต้องอาศัยความพร้อมและความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆที่มีความเชี่ยวชาญเพื่อเป็นการร่วมกันยกระดับโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพของประเทศโดยเฉพาะทางด้านของนวัตกรรมทางการแพทย์สู่เชิงพาณิชย์และได้รับการยอมรับในต่างประเทศ
ทางท่านรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมก็คือท่านดรสุวิทย์เมษินทรีย์นะคะ ท่านก็มองว่าเรื่องนี้เนี่ย มันมีความเก่งของในกระทรวงเราอีกเยอะ ทำไมไม่เอาความเก่งมารวมกันนะคะ ก็มีการพูดคุยในนักวิจัยหลายตัวเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นหน้ากาก นะคะไม่ว่าจะเป็น negative pressure room นะคะไม่ว่าจะเป็นอีกหลายตัวรวมทั้งยาและวัคซีนซึ่งท่านก็จะได้ข่าวมาโดยตลอดนะคะ นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นอันนี้หลังจากที่เรามีพลังแสดงให้เห็นว่าคนไทยมีพลังแล้วเนี่ยเราก็ไม่อยากให้พลังมันหมดไปนะคะ วันนี้จัดสัมมนามาเพื่อที่จะหาทางว่าเราจะ move on กันยังไง
ขณะที่นางอัชราเจริญสุขผู้อำนวยการสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติกล่าวว่าสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ได้สร้างความมั่นใจให้กับผู้ประกอบการและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเครื่องมือวัดในห้องปฏิบัติการนอกจากนี้ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาทางสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติยังได้ร่วมสร้างความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยเกี่ยวกับการใช้งานอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์อีกด้วย
เรามีหน้าที่ สร้างความมั่นใจ ทุกครั้งที่หน่วยงานที่เป็นห้องปฏิบัติการทั้งหลายเนี่ย ไม่ว่าเป็นเครื่องมือวัดของผู้ประกอบการ เครื่องมือวัดของห้องปฏิบัติการ เราเป็นคนทำให้ เขาเกิดความมั่นใจ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาใช้งานเครื่องมือวัด เครื่องมือวัดนั้นสามารถอ่านได้อย่างถูกต้อง
พร้อมกันนี้ ดร.ชุติมาเอี่ยมโชติชวลิต ผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ได้ระบุด้วยว่าทางววเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ทำหน้าที่สร้างความมั่นใจและความน่าเชื่อถือเกี่ยวกับการทดสอบมาตรฐานต่างๆเกี่ยวกับอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ได้พัฒนาขึ้นในประเทศไทย ซึ่งความร่วมมือดังกล่าวเป็นอีกหนึ่งการร่วมกันพัฒนาขีดความสามารถทางการแพทย์ให้ได้มาตรฐานสากลและสร้างความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งาน
อันนี้เป็นสิ่งที่เราให้ความร่วมมือแล้วก็ร่วมกันพัฒนาสร้างขีดความสามารถของคนที่ผลิตหน้ากากในประเทศด้วย แล้วก็ห้องความดันลบที่เรามีการพัฒนาขึ้นในประเทศไทยเนี่ยค่ะ ววก็จะเป็นคนที่ไปช่วยทำให้เขาเกิดความมั่นใจมากขึ้น ด้วยการทดสอบที่เราพัฒนาขึ้นมาค่ะ
สำหรับการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการถอดรหัส Healthcare ไทยก้าวสู่มาตรฐานสากลในครั้งนี้ นับว่าเป็นการถ่ายทอดประสบการณ์ การพัฒนานวัตกรรมทางด้านของการแพทย์ ที่ต้องอาศัยกลไกการบูรณาการของทุกภาคส่วน ภายใต้สถานการณ์วิกฤต และยังเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วน ได้มีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ในการร่วมมือกันนำระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านคุณภาพ มาใช้อย่างเป็นรูปธรรม และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ และคุณภาพชีวิตของคนไทยได้อย่างยั่งยืนต่อไป